ผู้ตำรวจเอ่อผู้หมวดเหนือยัดแค่หมวดเหนือแล้วเดินเจอใครแบบ
ไม่ พวกเหนือไม่ได้มันต้องเป็น
เออ
ผบป่ะพี่ มียศนี้มันไม่เอา
<laughs>
โอ้โหเย็น
มัน ด้อยเกิน
ผบเหนือ
หวังสูงด้วยเฮีย
เออ อื้อหือเกือบไปแล้วมึงอู้
ยี่เกือบชนอ่ะ
อู้
เออ
ให้เขาไปก่อนพี่ให้เขาไปก่อน
เขาไปก่อนแล้วเราเราจอดเราเราจอดอย่างนี้แหละ รักกัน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 
ไอ้เชี่ยเอาอะไรอยู่ข้างหน้ากันด้วยโอ้โห
ไอ้เหี้ยเฮ้ ยข้างหน้าด้วยเหี้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โหรถตำรวจห้าคันหกคันฮอหนึ่ง
เขาใกล้
ครับ
ยัดแค่
เข้าใกล้
ขอย้ายขอย้ายจอดลงดูนะ
ยัดแค่ อุ้ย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 งัดกันแล้วงัดกันแล้ว
พี่นัทพี่นัทพี่นัท
โอ้ยเสียงปืนเสียงปืนพี่เสียงปืนเสียงปืน
ลงรถไอ้เหี้ยลงรถดูลงรถดูกัน
ฮะ
ให้ลงรถดูด้วยเหรอ
เฮ้ยเนี่ย อ่ะ อีกแล้วทีนึงโอเคสองทีโดนตี โอเคไพเวทมาจัดอ่ะกันจัดอ่ะ อ่ะแล้วช่างก็ไปปุ๊บตัวงงไม่ใช่ช่างนี่หว่าไอ้เหี้ยดูผิด
แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
เหี้ยโคตรงงตัวไหลอ่ะดูดิ
หูยหูย
เฮ้ยตัวไหลจัดอ่ะตัวไหลจัดอ่ะแต่ละคนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่ขวาขวามือมาเอ้ยตำรวจแพ้เลยลวดทำไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยตำรวจแพ้ว่ะ
เฮ้ยลวดจะแพ้แล้วเว้ยดูดูไอ้ลวดดิ ลวดโอกาสอ่ะโทษเลยดิ
เหี้ย เฮ้ยตำรวจเขาเต็มที่แล้วตำรวจเต็มที่แล้ว โอเคตำรวจขึ้นไปยิงบนหลังคา เอาแล้วเสื้อขาวแทงกับเสื้อขาวด้วยคืออะไรวะ อ๋อตำรวจ ไอ้เหี้ยตำรวจเสื้อขาวงงเลย อ๋อวันนี้วันหยุดตำรวจด้วย จ้าฟื้นมาแล้ว เชี่ยเชี่ยตำรวจ เฮ้ยทำเล่นตำรวจ โอ้โห ไอ้จ้ายิงไอ้จ้ายิงแล้วตำรวจทุบตำรวจทุบโอ้โหโดนหน้าไปเมื่อกี้ยิงแสกหน้า โอ้ยเชี่ย โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามาว่ะเขามาว่ะเฮ้ยเอ้ยเขามาว่ะเขามาว่ะเฮียเอาไงวะ
ใกล้แล้วนะ
เดี๋ยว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 
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะใกล้ฝันเป็นจริงแล้วนะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พ่อได้อยู่ได้อยู่ ไม่ชอบเอดีไงเอดีเอดีชอบเอดี
เตอร์โปย
เอดีเอ้ยพี่อากีสู้ดิพี่โอ้โคตรกากอะพี่อากีจบแล้ว
โอ้โห เว้ย
มีความหวังหมู่บ้านตายจบแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นอย่านัวอย่านัวอย่านัว
เฮ้ย เจนนะครับเจนนะครับ
ไล่ปืนไปไล่ปืนไป ได้แล้วกัน
โอ้โตโตโตได้โต
เหลือตัวเดียวชิบหายละพ่อ เป็นไทยละ
เอาละ
สีขาวได้เป็นไทยแล้ว
โหยากว่ะ
ขับรถไปพี่ขับรถไป
เหลือคนเดียวอ่ะแน่ก็สู้ได้อ่ะตำรวจเหลือคนเดียวแล้ว
สองคนไอ้จ้าอยู่ข้างหลังคนนึง
ใช่เหลือคนเดียวมันมันสู้ไม่ได้แล้วดูดิดูเดือเอาดูเอานั่นอ่ะ
โอ้โหมุม
เรียบร้อยตอนนี้มีแรกไงเขาเรียกช็อตเทป เหลือตำรวจคนเดียวยังไงก็สู้อยาก
โอ้โห
บนเขามีอยู่
ไม่ไม่ไม่คนเดียวแล้วนั่นน่ะจ้าจ้าไง
ไอ้ย่า
ตำรวจมาเพิ่มเดี๋ยวดีแต่ว่าไม่ใช่ไอ้เหี้ยทองสุก
อยากฟัง
<laughs> ดูผิด
เอาทองสุกเอาทองสุกมาชม อืม
เหมือนเราเลยโอเคไม่ได้แล้วจริงๆไงก็ไม่ไม่ได้แล้วเหลือแต่จ้าคนเดียว
เอาไงหรือว่าผู้หมวดเหนือ มันยังไงดีวะดู
เฮ้ย
มึงไปสมัครเป็นตำรวจไปไอ้เหี้ยมึง
ทรงนะเออเปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ย
คอตำรวจจังเลย
กลับตัวกลับใจไหมเอาไหมกลับตัวกลับใจไปเป็นตำรวจ
ไม่ไม่ไม่ผม ก็ก็อยากได้ก็อยากเป็นอยู่แต่ออกมาแพงนะสิบล้านนะโอ้โห
เออ ก็จะออกทำไมล่ะกี่เดือนนะ
โอ้ ปีหนึ่งครับ
โอ้โห เฮ้ยเขาเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอเขาลดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปบังคับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ปีหนึ่งครับหกเดือน
สามเดือนหรือเปล่า
สามเดือนเขาลดแล้ว
หกเดือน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 ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สี่เหรอพี่ไม่ใช่สี่เหรอ
สี่เออได้ยินว่าสี่นะ
สี่เหรอผมไปถามมาเขา
เหมือน เหมือนอันใหม่
ตอนมึง
บอกไม่ใช่
สี่
พูดไปมั่วไอ้เหี้ยคนเนี้ย
สี่นะ ไม่ผมไปถามมาแล้ว
ซุยไปเรื่อยมึงอ่ะ
เอ้ยก็เท่นะ
คือ
ผู้ตำรวจเอ่อผู้หมวดเหนือยัดแค่หมวดเหนือแล้วเดินเจอใครแบบ
ไม่ไม่พูดเหมือนไม่ได้มันต้องเป็นผบป่ะพี่
เออ
มียศนี้มันไม่เอา
<laughs>
โอ้โห
มันมันด้อย
ผบ
เย็นโด
เกิน
ผบเหนือ
หวังสูงด้วยไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยกูจะเป็นผบเขาแล้วตอนนี้
ผบเหนือ
เจ๊แค
ไม่ก็มัน
่
มันเกินมันบางทีอะไปเนี่ยผมได้เป็นแต่งตั้งยศเลยนะคนที่เขาก็สนใจ
ยูมิ
ไป
นี่ได้ไง ยศเลย
เฮ้ย
เออ
เข้าไปปุ๊บก็
พี่พี่เนี่ยแก๊งขึ้นใหม่ไฮเปอร์
ไฮเปอร์
เอา
ไฮเปอร์
ไฮเปอร์
ไฮไฮ
เอาแก๊งอะไรอีกอะ
แก๊งขึ้นใหม่
ไฮเปอร์
ใส่ขี่ไปซื้อ
เดี๋ยวไปสืบข้อมูลมาดิเขาคือใครวะ
เชี่ย
อืมสืบข้อมูลอีกแล้วเนี่ยพ่อง่ายๆเลยเดี๋ยวเปิดคลิปสภาแบบ <laughs> รู้เลยง่ายๆเลยมันทำได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
สืบทางลัดเหรอพี่สืบทาง
มึงนี่แม่
ถูกถูก
ลัดเหรอ
ง
มันสืบได้ครับทางรัฐ วิตำรวจมาแล้วมาแล้วมาเพิ่มมาเพิ่มมันจะสามสี่คนไม่น่าไหวปะ
ก็ไม่ไหวหรอก
ใช่สามสี่คนไม่น่าไหวอะ
ทำไมเขาปืนเยอะแต่ไม่ไหววะมันมันคือยังไงไหนเหนือลองดูสถานการณ์ตรงนี้ดิมันยังไง
อ๋อ สถานการณ์ตรงนี้นะครับเล่นปืนเยอะเกินไปครับ
คือการซ้ำ มันต้องซ้ำเยอะๆหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับมันมันต้องเล่นปืนหาคน reflex ไวๆครับหาคน reflex ไว
ตำ ตำรวจมีอะไรเหมือนเหมือนเหมือนขวานไหมเหมือนขวานไหมตำรวจมีอะไรเหมือนขวานไหมที่พอจะสับสับ
ๆมีครับกระบองไงพี่สองทีตายอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมมันเอ๊ะหรอ
เขาไม่ใช้ไงพี่เขาใช้พวกไม้พวกมีดกันเลย
เอ้า
ไปเล่นกันอ่ะที่จริงกระบองนั้นก็ตียากอยู่เหมือนขวานอ่ะแต่ว่ามันต้องยิงให้ล้มไงมันต้องคู่กับปืนอ่ะพี่ตัด
อ๋อ
มันแบบว่ามันต้องมี reflex ปืนทั้งห้าคนอ่ะ reflex ปืนต้องไวอ่ะไวกว่านี้
อื
แบบยิงปุ๊บหันซ้ายหันขวาไม่โดนทันทีประมาณ
ม อุ๊ยปวดตาว่ะเป็นอะไรวะเนี่ยปวดเบ้าตา อุ้ย
ให้เขาออกก่อนนะเราค่อย
ปวดเบ้าตาเฉยเลยอ่ะ
ตีกับตำรวจไหว
เอ้ยปกติมันต้องกักศพแล้วตีไหมอันนี้ตำรวจเขามาตีเพราะอะไร
เล่นกักหรือเปล่าไม่รู้
โอ้พวกเขาตีนอกสภาวะเนี่ย
นอกครับ
เออนอกแล้วไม่ตำรวจมา
ไม่มีมีนี่พี่มีศพอืมให้เคส
อ๋อแล้วก็ไล่มา
ใช่ใช่
พูดแสดงว่าถ้าตำรวจรีไม่บนกระล่างก็ถ้าเขาเล่นตรงนี้ต่อก็ได้เหมือนเดิมแต่ตำรวจต้องรีเฟกไวกว่านี้ถ้าเอาจริงๆอ่ะปืนปืนมันเยอะเยอะเกิน
ปวดเบ้าตาวะ
ต้องปืนประมาณ
เข้าไปจีบ
สี่ห้ากระบอกแต่ต้องรีเฟกไวๆ
จริงจริงเลย
ได้พ่อมาไง
เก่งทุกเรื่องไม่ต้องมาได้พงได้พ่อตรงเนี้ยกูไม่มีอะไรเลยมึงอย่ามาได้พ่อเดี๋ยวกูตบด้วยแม่ไหนมึงลองประเมินสถานการณ์นี้ต่อไปจะเป็นยังไง
สถานการณ์ตอนนี้นะครับ
จ้าลี
หลังจากนี้ตำรวจก็จะมาชุมนุมกันนะครับว่าเป็นร้อยนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็ได้จากอันนี้แค่มายิบยิบย่อยๆไง เนี่ยหลังจากเนี้ยของจริงรอเลย ช่วยไม่ได้ให้มันรู้ไป
ภายภาคหน้าเขาจะใช้กระสุนกระสุนจริงหรือเปล่าวะคุณเหนือคุณรายงานข่าวนะครับตอนนี้
ไม่รู้ครับถ้าคนมีปืนเยอะก็น่าจะสนจริงแหละดูทรงแล้ว ตอนนี้ปืนยังน้อยครับดูดิไล่เคสละผมศพไล่เคสหมาจัดอ่ะ
เชีย
ไม่แต่ถ้าจริงตำรวจน่าจะ น่าจะเยอะกว่านี้
ดีครับ
เขาตีกันเหรอครับ
ตีกันนะ
พี่ฮงสวัสดีครับ
ใช่ใช่ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเราอ้อม
ฮัลโหลครับแก๊งโอพีมีปืนนะครับ
มียี่สิบห้ากระบอกครับ
ว้าว โกหกนะครับไม่โกหกนะบอกข่าววงในนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวข่าววงในหลุดนะ
อะไรครับไม่มีไม่มีอะไร
ผมยอกครับผมยอกผมยอกพี่ พี่บอกไปไหนตายแล้วเหรอครับ
ข้างหน้าเมื่อกี้ตายหาแล้วครับไอ้คนนั้น
มีใครใจดีพาไปส่งแซนดี้ชอไหมครับ
ได้ครับขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ กูรู้แล้วนะไม่ต้องพูดมากมึงอ่ะ
ไม่พ่อนี่ไง
แจ็ค
นี่ครับคันนี้ครับคันนี้นี่นี่นี่ที่นั่ง
มีรถแรงแต่มึงไม่ไปส่งเขา
อ๋อผ่านครับ
ใจเหมือนกัน
ไม่นั่งออผ่านไงออผ่านนั่งสบายกว่า
ก็ได้
ไอ้หมีขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกับสภาก็ได้ ได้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 
เอ้า
ขอบคุณครับ
เอ้าฮัลโหลครับ
ผมเนี่ยแหละสภาสูงสุดครับ
นี่ไงอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยแจ็คแจ็คกี้ถามอ่ะเอาไงวะชุดก็ไม่ได้เปลี่ยนอ่ะนั่นน่ะ
ไอ้ดับเหรอ
เออ
ห้าทุ่มยังยังพรุ่งนี้วันจันทร์วันจันทร์
อ่า